สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหน่งนะครับ มหาสารคามนะครับ ร้านกุญแจสมาร์ทคีย์นะครับ รีวิววันนี้นะครับกุญแจ Isuzu Mu 7 นะครับ ก็คือลูกค้ามีแบบนี้นะครับ นะฮะต้องการรีโมทกับกุญแจฝังชิปใหม่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ ตัวใหม่นะครับ สังเกตที่ประตูนะครับ ข้างบนจะเป็นปุ่มล็อก ปลดล็อก ไม่มีปัญหานะครับ ในนี้มาดูตัวชิปนะครับ Mu 7 นี้จะมีไมโครชิปนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะครับสตาร์ทติดไหม อ้าวเรียบร้อยครับผม กุญแจรีโมทนะครับโคลนนิ่งรีโมทพร้อมฝังชิปนะครับ นะฮะสอบถามมาได้เลยนะครับ มหาสารคามนะครับ ช่างเหน่งนะครับ 0810510333 นะครับ ร้านนะครับอยู่ มอใหม่นะครับนะฮะ เยื้องๆกันกับเดอะพิซซ่านะครับ ผมรอรับได้เลยนะครับ ทุกรุ่นนะครับ จะฝังชิปหรือว่าจะทำรีโมทนะครับ หายหมดทำใหม่ทำเพิ่มรอรับได้เลย ขอบคุณลูกค้ามิวเซเว่นนะครับที่แวะมาอุดหนุนครับขอบคุณมากครับ